เตือนอะไรไม่ค่อยฟังมั่นใจในตัวเองมากเลยอะเออ
ค่อนข้างไม่ค่อนข้างอ่ะมันตรงเลยแหละ
ตรงเลยเหรอท่านว่าเขาสนใจในเรื่องความสัมพันธ์ไหมเขาสนใจค่ะแต่ให้ลำดับเป็นรองน่ะ
เป๊ะ อนาคตของข้าจะเป็นไงเกี่ยวกับการงานของข้า
งานที่ทำอยู่ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่
ทำงานกันเป็นทีมใช่ไหม
อืมใช่
มีทีมงานไหมคะทำไปตีไปอะประมาณเนี้ยอาจจะมีขัดแย้งกันบ้างแต่คือมันมันยังไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องเลวร้ายอะไรขนาดนั้นน่ะ
ตรงสุดๆสุดๆไปเลยนะ
ตรงเหรอเลี้ยวหน่อยก็ได้มั้ง อ่าแบ่งหน้าที่กันกันกันทำงานน่ะดีหรือเปล่า
อืมดี
ดีใช่ไหมคะ
ข้าว่า
การทำงานของท่านน่ะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จอยู่นะแต่คือข้ากำลังคิดว่าบางทีอ่ะไพ่อะอาจกำลังจะบอกว่างานของท่านน่ะควรจะได้ควรจะมี inspiration อะไรใหม่ๆไหมหาอะไรไอเดียอะไรใหม่ๆหน่อยไหม
อืม
ข้ามองว่าใช่อาจจะมีคือถ้าเกิด The Fool ในเรื่องงานอ่ะคือเป็นคนที่มี energy มากเลยนะแบบพร้อมจะเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาแต่คือด้วยความที่หน้าไพ่ของท่านอ่ะแปดไม้อ่ะมันคือการสื่อสารการติดต่อสื่อสารอะไรแบบเนี้ยข้าเลยแนะนำว่าอยากให้ท่านกับคนในทีมท่านอ่ะคุยกันให้เยอะๆแล้วคุยกันแบบดีๆอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมี conflict ภายในทีมบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะแต่ละคนมันเกิดมาจากคนละพ่อคนละแม่กันนะเนาะแต่งานของท่านจะสำเร็จได้อะไม่ได้ไม่ได้แค่ว่าตกอยู่ในที่ใครคนใดคนหนึ่งมันต้องทำงานช่วยๆกันถ้ามีโอกาสก็ลองออกจากออฟฟิศแล้วไปหาอะไรใหม่ๆเผื่อเป็นไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ๆออกมาอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็เตือนอย่างหนึ่งนะว่า ข้าไม่รู้ว่าท่านอยู่ในตำแหน่งของผู้นำหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเคยมีคุยกันในออฟฟิศเรื่องการเลื่อนขั้นไหมคะ
ข้าไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมท่านทำอะไรรอบคอบหน่อยนะเรื่องงานท่านอะให้มันรอบคอบกว่านี้หน่อยใครเตือนอะไรก็ฟัง
อืม
The Fool มีข้อดีที่ที่เขาเป็นคนมีแรงมีแรงเยอะมี energy เยอะมีไฟในการทำงานแต่ข้อเสียคือบางทีอะเตือนอะไรไม่ค่อยฟังมั่นใจในตัวเองมากเลยอะเออ
ค่อนข้างไม่ค่อนข้างอ่ะมันตรงเลยแหละ
ตรงเลยเหรอท่านถ้าตรงก็ท่านก็สามารถไปบอกเอ่อสหายของท่านได้ของของท่านได้นะว่าข้าว่าตรงนี้มีนักพยากรณ์อยู่ท่านหนึ่งแล้วก็ถ้าเขาจะมาใช้บริการข้าข้าจะคิดคำถามเท่าไหร่ดีนะสักร้อยหนึ่งดีไหมนะ
เป๊ะ ตรงเกินไปน่ะ
ได้ได้นะร้อยเหรียญก็ได้นะ
บางที
ใช่บางทีข้าก็ขี้เกียจล่าสัตว์แล้วนะข้าก็ อยากจะหาหากินด้วยความสามารถข้าเหมือนกันนะโอเคไหมจะถามข้าเรื่องอะไรคะทำไมมันขึ้นมาแต่เรื่องงานอ่ะท่านจริงๆอ่ะในใจท่านอ่ะท่านอยากจะไปแล้วหรือเปล่าคือข้าคือข้าเห็นใต้สำรับอ่ะมันขึ้นหกไม้ไพ่ใบแรกได้สะได้สามไม้ใบที่สองได้ราชินีไอ้ราชาถือไม้เท้าแล้วไพ่ใบที่สามได้อัศวินถือไม้เท้าข้าไม่รู้นะว่าไพ่ไพ่ใบใดเป็นใบเป็นเป็นใครแต่คือข้าจะบอกว่า
อืม
มันมีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่กำลังวิ่งตามและอีกฝ่ายหนึ่งคือ น่าจะสนใจน่าจะโฟกัสไปที่เรื่อง activity หรือเรื่องหรือเรื่องกิจการการงานมากกว่าความสัมพันธ์ถามว่าเขาสนใจในเรื่องความสัมพันธ์ไหมเขาสนใจค่ะแต่ให้ลำดับเป็นรองนะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะจากที่ข้าจากที่ข้าอ่านนะมีเฉียดบ้างไหมคะคือข้าไม่รู้ว่าคนรักของท่านใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะคะท่านขยายความให้ข้าหน่อยข้าไม่ค่อยเข้าใจนะ
อ่า
ท่านกำลังวิ่งตามเขาอยู่ใช่ไหม
ถูก
เออ ข้าถามหน่อยว่าทีเนี้ยไอ้หกไม้เท้าที่ข้าเห็นน่ะถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์น่ะท่านมีคนเก่าไหมคะ
เออไม่มีฮะ
มีแค่มีแค่คนนี้ที่เป็นที่เป็นบุคคลที่สามใช่ไหม
ใช่นะ
ถ้ามองว่ามันมีมันมีความเป็นไปได้ที่แบบว่าจะกลับไปอยู่กับคนแรกมากกว่าถ้าข้ามองว่าเดี๋ยวยังไงอ่ะท่านก็จะต้องได้กลับไปอยู่กับ A อยู่แล้วนะคือกับ B อ่ะไม่ได้ตัดขาดหรอกค่ะแต่แค่มองว่าท่านไม่ได้อยู่ในช้อยส์แรกของการใช้ชีวิตของเขาน่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบแบบว่าทำงานหนักใช่ไหมใช่ค่ะในหัวเขาตอนเนี้ยถ้าถามว่าเรื่องความรักมีไหมแต่คือมีแต่น้อย น้อยเลยไพ่ที่ข้าเปิดได้ห้าใบมันเป็นธาตุไฟหมดเลยอะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพข้าจะบอกให้ท่านดื่มน้ำเยอะๆนะ